กระจกมัวหมองมีฝุ่นจับ กระจกร้าวแล้ว แสงล่าลูบคลำมันเลื่อนลอย เงาในกระจกคือใครไม่รู้ ผิวหน้าแห้งแตกขุย ผมยาวกระเซิงและดวงตาแห้งผาก แสงล่าหยิบแปรงมาสางผมช้าๆ ตลับแป้งวางในที่ที่มันเคยวาง เปิดตลับออก แตะแป้งกลบเกลื่อนริ้วรอย แต่ขุยฝ้าก็ไม่หายไป ตอน หวังใหม่ บำรุงเนื้อบำรุงตัวดีกว่าอีล่าเอ๋ย นางลาพูด มึงปล่อยตัวทรุดโทรมข้าวน้ำไม่ยอมกิน แต่งเข้าไป แต้มเข้าไป เนื้อเดิมจะเกิดก็หาไม่ แสงล่าลุกไปนั่งขวางประตู หันหลังให้แม่ ล่า หืม มึงท้องกี่เดือนแล้ว ไอ้อัปรี นางลาสะดุ้ง อีล่า แม่ อย่ายุ่งได้ไหม นางหน้าจ่อยลง ช่างมันเถอะ นางคิด คนกำลังท้องกำลังไส้ อารมณ์มันจะไม่ปกติ แล้งแล้ว ใบไม้เริ่มเหี่ยวเหลือง ไม้บางต้นร่วงใบลงเหลือแต่กิ่งก้าน ผักไม้เหี่ยวหุบสลบสไล แล้งละห้อยซ้อยเศร้า แดดเต้นเป็นตัวอยู่หยิบหยิบ 2-3 เดือนที่จากบ้าน บ้านทุ่งเคยเป็นอย่างไรก็อย่างนั้น เงียบเชียบ เงียบงัน มีแต่ใบไม้ร่วงลงสุมหนาเกลื่อนต้น ลูก แสงล่าลูบท้องเลื่อนลอย ลูกหนอ ไอ้ลูกผีจับยัด กูเกลียดมึง เกลียดพ่อมึง ไอ้คนใจหมา ไอ้ผีร้ายในร่างเทวดา หมดแล้วหมดสิ้น มันหลอกกู มันลวงกู กินเต็มอิ่มพอเบื่อก็หาคนใหม่ ได้ใหม่ก็ถีบหัวส่งกู ดูทีหรือรูปร่างงามราวอินหยาดฟ้า แต่ใจทรามเหมือนผีนรก ลูก หัวนมเคร่งครัด เวลาคร่ำ น่ารู้สึกหนักตุงในช่องท้อง ไอ้ลูกคนจังไร แต่ มันก็เป็นลูก เป็นเลือด เป็นเนื้อ ลูกเอ๋ย ใบไม้หล่นหวิวหวิว ในประกายร้อนแรงของแดดกล้า แสงหล้าเห็นใครคนหนึ่งลัดเลาะร่มไม้ตรงมา บัวซอน นั่นแหละ มันหยุดซุบซิบอะไรกับแม่ที่หม้อข้าวหมู แม่บุยใบ้มาทางนี้ บัวซอนหันมาแสงหล้าลุกหนีเข้าห้อง อีล่า ล่า นี่กูนะ อีซอน มึงกลับไปเถอะอีซอน อีล่า บัวซอนทอดเสียงอ่อน จวงกระบวยราดตีน แล้วเดินขึ้นไปหา แสงล่านอนหันหน้าเข้าฝาอยู่ในห้อง บัวซอนนั่งลง มึงจะมาเยาะเย้ยกูหรืออีซอน อีล่า บัวซอนกระเถิบเข้าหา อีล่า กูเคยเยาะเย้ยมึงไหม คำหนึ่งกูเคยบอกว่า ให้มึงเจ็บใจไหม อีล่า กูรู้ กูเข้าใจ กูเป็นเพื่อนมึง แสงล่าร้องไห้กระซิก ล่า ผิดไปแล้วก็แล้วไปเถอะ คำโบราณกล่าวว่า เจ็ดโป้งเจ็ดกิ่ว ผิดไปแล้วแก้ใหม่ได้ บ่มีไผบ่เคยผิดหรอก ลืมมันไปเสียเถอะ ล้างหน้าล้างตาเป็นคนใหม่ดีกว่า เห็นมึงเป็นอย่างนี้กูบ่ม่วนใจ แสงล่านิ่งขึ้น สะอึกหัก ปล่อยให้เพื่อนปลอบประโลม ลุกขึ้นเถอะอีล่า บัวซอนฉุดแขน แต่แสงล่าไม่ยอมลุก บำรุงรักษาตัวเสียใหม่ดีกว่า อย่าลืมว่ามึงมีลูกในท้องอีกคน มึงทรมานตัวเอง ก็เหมือนมึงแกล้งลูกในท้องด้วย มึงไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ แล้วลูกมึงจะกินอะไร กูเกลียดมัน บัวสอนสะดุ้ง มึงว่าไงนะ กูอยากให้มันตาย อีล่า บัวสอนลูบแขนเพื่อน อีล่า มึงฟังคำกูนะ ลูกมึงมันทำอะไรให้มึงบ้าง มันจะรู้เรื่องรู้ราวอะไร เลือดในอกนะมึง ดูแต่หมามันยังไม่กัดลูก ลูกมึงบอกผิดสักนิดหน่อย มึงเป็นคนนะ มึงจะทำลายลูกตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเชียวหรือ กูเกลียดพ่อมัน พ่อมันก็ส่วนพ่อ ลูกก็ส่วนลูก ค่อยคิดอ่านแก้ไข เวลานี้กูว่าบำรุงท้องบำรุงไส้ดีกว่า เกิดแล้วค่อยว่ากันอีกที ลุกขึ้นเถอะ ผิดแล้วแล้วไปแก้ใหม่ดีกว่า มึงไม่ต้องกลัว ไม่ได้ผัวใหม่หรอก มึงยังสาวยังงาม แต่ถ้ามึงปล่อยตัวทรุดโทรมเหมือนผีกระสืออย่างนี้ หมาก็ไม่แลมึง ลุกขึ้นเถอะ ล้างหน้าล้างตาเถอะ ล้างหน้าล้างตาแล้วกินข้าวกับกู ลุงตุ่นลดวาจาเกรี้ยวกราดลงมาก แสงล่าเองก็ลดท่าทีหม่นหมองตรอมสุขเช่นเดียวกัน พ่อลูกถึงแม้นไม่ยิ้มเข้าหากันเหมือนแต่ก่อน แต่นางลาก็พอใจแล้ว มันคงดีขึ้น หลังฝนตก ฟ้าก็ใส มีดพร้าตัดสายน้ำบ่ขาด คำเก่าโบราณ กล่าวถึงความสัมพันธ์ในสายเลือดไว้อย่างนั้น ล่า ล่าเอ๋ย วันหนึ่งลุงตุ่นเรียกลูกสาวสุ้มเสียงปกติ นางลาแยงนิ้ว แค่หูอุทานหืม หาเหมือนไม่เชื่อหู ล่า มานี่ก่อนลูก แสงล่านั่งลงหน้าเฉยชา ล่า มึงท้องกี่เดือนแล้ว3 เดือน ล่า ลุงตุ่นทอดเสียงนุ่มนวล มึงยังโกรธพ่ออยู่หรือ เอาเถอะ พ่อไม่ว่าหรอก แต่ขอให้มึงรู้ไหมว่า ที่ทำไปเพราะรักมึง หวังดีต่อมึง แสงล่ายังเฉยชา จนนางลาอยากจะหยิกเอา ลูกมึงคนนี้ ล่าเกลียดมัน เกลียดหรือ ดีแล้วลูก พ่อมันไม่ยอมรับรู้ มึงก็อย่าเอาไว้เลย ลูกมึงก็ลูกมัน เมื่อมันไม่ยอมเลี้ยง มึงจะเลี้ยงไว้ทำไม พ่อจะให้ล่าทำอย่างไร เอามันออกเสีย ลุงตุ่นพูดเหมือนไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร แสงลาตกใจหน้าซีด นางลาเองก็สะดุ้ง มันจะมีปัญหา ลุงตุ่นพูดเรื่อยๆ มันไม่มีผิดไม่มีบาปหรอก คนเฒ่าคนแก่ ว่า3 เดือนเป็นลูกกบ 6 เดือนเป็นลูกฮอก มันยังไม่เป็นตัวคน อย่าเอามันไว้เลย มึงยังสาวยังแซ่ โอกาสที่จะได้ลูกยังมีอยู่เยอะ แต่ถ้ามึงเอาลูกคนนี้ไว้ ใครเขาจะเลี้ยงดู มึงเป็นเมียอีก คิดดูดีๆนะ แต่เชื่อพ่อเถอะ แกโบกมือตัดบท คิดยาวๆ ลืมตากว้าง ผ่อทางไกล คิดให้ดี ถ้าลูกมึงออกมา มึงจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูก งานการอะไรอาชีพมึงก็ไม่มี หวังพึ่งพ่อหรือ มึงก็รู้ๆอยู่ นา4 ไร่ ถ้าแบ่งให้มึงกับพี่ก็ได้คนละ2 ไร่ มันจะพออะไร มึงจะทุกข์ยากลำบาก นาเข้าดิน เข้าหญ้า คิดดูดีๆ ไม่มีใครเลี้ยง ข้าจะเลี้ยงเอง พ่ออีล่า นางลาสอดคำขึ้นมา แต่ถูกผัวขัดเสียงขุ่นมัว สูอย่าเพิ่งเสือก ย่าเฒ่า นางลาถอดก้นถอย เหงื่อแตกเหงื่อซึม ปู่เฒ่าอธรรม ใจคอมันอำมหิตนัก เดือนส่องฟ้า ดาวแจ้งแสงขาว ค่ำคืนความเงียบเยี่ยมเยือนหมู่บ้าน ลุงตุ่นเมาหลับไหลไปแล้ว นางลานั่งปั่นฝ้ายจะทอผ้าพวย แสงล่านั่งหันหลังให้ไฟ เหม่อมองไปสุดทุ่ง มึงจะเอาลูกออกหรือ นางถามลอยๆ ลูกสาวถอนหายใจกรุกกลุ้ม แม่ว่าล่าควรทำอย่างไร มันบาปมันผิดศีล พ่อมึงคนบ่มีศาสนา มันใจยักษ์ใจมาร อย่าไปเชื่อมัน พ่อพูดก็ถูก ลูกสาวถอนหายใจเฮือกเฮือก ทุกเข้าดินเข้าหญ้า ทุกหัวบ่ได้เข้าร่ม มึงไม่เลี้ยงแม่จะเลี้ยงเอง ยากมันยาก มองไปก็เห็นแต่ความมืดดำ มึงมันบ่ดี นางลาโมโหหงุดหงิด นึกนึกก็สมน้ำหน้า เสือกนัก อวดดื้ออวดดีนัก ยิ่งคิดยิ่งชังน้ำหน้า นางบ่นด่าลูกสาวตามแรงพล่านของอารมณ์ แสงล่าลุกหนีเข้าไปในห้อง งับประตู รุ่งแจ้งแสงสาย วัวควายออกท่องโทง เลาะเล็มหญ้า กินข้าวแล้วแสงล่าก็เอาผ้าคลุมหัวก้มหน้าหงุดหงุดตามหลังพ่อ พวกมันเดินดุ่มๆ ตัดทุ่งนา ไม่กล้ามองหน้าคน นางลาได้แต่ปรงกรรม กรรมอยู่ในใจ ผัวสูลูกสูมันจะไปไหน แม่รู้มัน นางลาหลบสายตาสอดรู้สอดเห็นของเพื่อนบ้าน รู้ทำไมจะไม่รู้ แต่จะให้บอกได้อย่างไร พวกมันตัดทุ่งไปทางตะวันตก ไปบ้านสันคอกช้าง อันเป็นที่อยู่ของย่านางตาไหล หมอทำแท้งพื้นบ้าน ผู้หากินกับการฆ่าเด็กในท้อง กรรม กรรม นางสลด ฝันสลาย บ้านใหญ่เสา16ต้นมีหลังเดียวในหมู่บ้าน เมื่อลุงตุลไปถึงบ้านนั้น เครื่องสีข้าวยังดังถึงๆอยู่ บุญทาอยู่ไหม อยู่ คุมข้าวคนในโรงสีอยู่นู่น เด็กรุ่นอายุราว14-15ชี้มือ ลุงตุลเดินไปตามทางนั้น บุญทาซึ่งเสื้อผ้ามีแต่คายข้าวก็ออกมารับหน้า คุ้มข้าวหรือ ข้าวเยอะลุง หนุ่มใหญ่ปัดเสื้อผ้า ฝุ่นฟุ้ง ลุงมีธุระอะไรหรือ ก็ว่าจะมาคุยด้วย แต่ช่างเถอะ ไว้วันหลังก็ได้ แกกำลังทำงาน ไม่เป็นไร ให้เด็กมันจัดการแทนให้ ไอ้สีโว้ย บุญทาหันไปบอกลูกน้อง แล้วชวนแขก ขึ้นเรือนสิลุง ที่นี่ไม่เหมาะ บุญทาเดินนำหน้า ลุงตุ่นตามหลัง ในเขตรั้วเดียวกันกับบ้านหลังใหญ่ มีบ้านหลังย่อยอีก 4-5 หลังแวดล้อม บุญทาพาขึ้นหลังหนึ่ง ลุงตุ่นแอบอุทานในใจ สักทั้งหลัง ฝาก็สักกระดานก็สัก เสียว่ามีแต่ฝุ่นจับเกลอะ เต็มทีหน่อยลุง บ้านไม่มีแม่บ้านก็อย่างนี้แหละ หนุ่มใหญ่ออกตัว ลุงตุ่นหย่อนก้นบนเก้าอี้ กวาดตาไปมา พอเข้าใจ เสาเรือนมีหัวนกเงือกตอกติดอยู่ นกชนิดนี้ไม่มีให้เห็นแล้ว แต่เจ้าของยังอุตส่าห์หามาโชว์ได้ ข้างฝามีตู้โชว์ ในตู้มีเครื่องเงินเก่าแก่ ทั้งสลุกใบมหึมา พาน ปลอกแขน สร้อยคอเส้นใหญ่ของบุญมาก็ถอดวางอยู่ในตู้ น้ำหนักคงไม่ต่ำกว่า10 บาท แกคิด ลุงมีอะไรกับผมหรือ บุญทาจุดบุหรี่ ลุงตุ่นขยับตัวอึดอัดแล้วก้มหน้าพูด เรื่องนั้นแหละ อีล่า แสงล่าทำไม ลุงพามันไปหาแม่นางตาไหลแล้ว บุญทาพยักหน้ารับเนือนๆ ลุงตุ่นรู้สึกผิดหวังที่เจ้าบ้านไม่กระตือรือร้นเท่าใดนัก แล้วเป็นไงครับ ย่านางว่ารอดูผลสัก 2-3 วัน แกพูด ย่านางร่ำลือนักทางนี้ คงไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก แต่ว่าแกเถอะจะจัดการอย่างไร ลุงจะเรียกเท่าไหร่ ลุงไม่กล้าเรียก ลุงตุลเสหยิบบุหรี่มาสูบบ้าง อีล่ามันมีด้วงมีแมงเจาะแล้ว ขอแต่ทางนี้รับเลี้ยงมันจริงเถอะ ลุงขอค่าน้ำนมเป็นสร้อยสัก 2-3 บาทก็พอ อื่นๆแล้วแต่จะเห็นสมควรเถอะ อย่างว่าแหละนะ เงินทองสมัยนี้ก็หายาก บุญทาออกตัว ถ้าเป็นสาวเป็นแส้เหมือนก่อนเท่าไหร่ผมก็ไม่เกี่ยง นี่มันมีมลทินแล้ว เอาอย่างนี้เถอะ ค่าน้ำนมผมขอต่อรองเป็นสร้อยสักบาทก็พอ 2 บาท 3 บาทคงสู้ไม่ไหว อื่นๆจะพูดกับพ่อแม่ดูอีกที แล้วแต่เถอะ ลุงตุ่นรู้สึกเหมือนเกียรติยศถูกลดลง ใจลุงแล้วไม่อยากเรียกอยากร้องอะไรสักบาทสักสตางค์ แต่แม่มัน แกเอาเมียมาอ้าง เขาเป็นผู้หญิง เขาอุ้มท้อง เขาเบ่งออกมา อีกอย่างลูกผู้หญิงบวชแทนคุณน้ำนมไม่ได้ อย่าหาว่าลุงขายลูกสาวเลยนะ แก่ตัวลงแล้ว หวังพึ่งหวังอิงก็สูสองคนนี่แหละ เรื่องพึ่งพาอาศัยมันก็ของธรรมดา เอาเถอะนะ ได้ผลอย่างไรลุงมาบอกผมอีกที เออเออ ลุงตุ่นอิ่มเอม เอาเถอะถึงชวดเงินหมื่นแต่คว้าเงินพัน ก็ยังดี2 วันก็แล้ว 3 วันก็แล้ว 4-5 วันก็แล้ว ท้องไส้แสงล่ายังเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลุงตุ่นกลุ้มอกกลุ้มใจนัก รอให้ท้องอีล่ามันเข้าที่ครบ10 วัน จะพาไปหาย่านางอีกครั้ง ท้องมันโตแล้ว ย่านางตำหนิ 2 เดือน 3 เดือนมันเป็นก้อนแล้ว ทำไมไม่พามาหา ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็อย่างรู้ๆแหละ ลุงตุ่นหลบตา ท้อง3 เดือนมันมีปัญหา ถ้าไม่เห็นแก่หน้าสู ข้าไม่ทำให้หรอก มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง มันเป็นอันตรายต่อแม่ ถ้าลูกสูเป็นอะไร จะเอาผิดข้าไม่ได้นะ เอาเถิด สูทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน สูจะแจ้งความพ่อหลวงไม่ได้นะ เอาเถอะนา อีนี่อีกคน ย่านางหันมาเล่นงานคนท้องไม่มีพ่อบ้าง มึงก็เถอะ รู้จักแต่จะยัดเข้า ไม่รู้จักคิด ท้องไส้ขึ้นมา ก็ไม่พ้นบ่าเปื้อนมือกู ไม่ต้องมาพูดมากย่านาง สูมีหน้าที่ทำก็ทำไป แสงล่าว่า ย่านางมองตาขุ่นๆ อีนี่ปากดีนัก เดี๋ยวกูหักคอทั้งแม่ทั้งลูกหรอก ไปเข้าไปในห้อง ห้องนอนย่านางมืดอับ เหม็นด้วย เหม็นเหมือนกลิ่นคาวเลือด แสงล่ารู้สึกหวาดแสยง ห้องนี้ ที่นอนนี้ มีผีเด็กในท้องตายลงแล้วกี่คนหนอ ในความมืดเหมือนมีเสียงหัวเราะคิกคัก เสียงวิ่งเล่นกรูเกลียว สาวน้อยขนลุก มึงเป็นอะไรอีล่า เปล่า ถลกผ้าขึ้นสิ นอนเซ่ออยู่ได้ แสงล่าอายกุมชายพกไว้ ย่านางขัดใจจึงจัดการถลกเสียเอง เธอเอามือปิดไว้ อายทำไม ทีมึงยัดกันทำไมไม่รู้จักอายมั่ง ขาถูยกสูง มือสากๆเหมือนมือลิงของย่านาง ลูบๆคลำๆ ขึ้นขึ้นลงลง แสงล่าเขม่วท้อง ขยะแขยง ปวดหนึบและหนักตุง เหมือนมดลูกจะปลิ้น ย่านางคลำๆ แล้วบีบเบาๆ แสงล่าหวีดร้องสุดเสียง จำไว้อีล่า ถ้ามึงรู้จักคิดบ้าง ก็ไม่ต้องทุกข์อย่างนี้ เร็วๆเถอะย่านาง ขบปากมึงไว้ กำมือไว้ เดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ปวดแปลบปานใจจะขาดร้อนๆ เหงื่อเม็ดโป้งๆ ผุดพรายเต็มใบหน้า แสงล่ากำมือจนเกร็ง จนเล็บจิกอุ้งเนื้อเหนียวหนึบ มือแห้งกรัง แต่แข็งแกร่งเหมือนคีบเหล็กของย่านางคลึงๆ แล้วขยี้จนน่วมไปทั่วท้อง แสงล่าหลับตาแน่น ในความมืดที่หลับตา เธอมองเห็นหน้าสวย ตาสวย ของไอ้คนนั้นลอยมาต่อหน้า ดวงตามันเยาะเย้ย เหมือนมันหมิ่นแคลน คนใจหมา หือ ย่านางปล่อยมือ มึงด่ากูหรือ เปล่า ข้าด่าพ่อมัน แล้วไปนึกว่าด่ากู เอาละอีล่า เกือบเสร็จแล้ว ทนอีกนิด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวของย่านาง นานนับเดือนนับปี ปวดแปลบปานตับไตไส้พุงถูกขยี้เละ ครู่ใหญ่ ย่านางก็วางมือลง ครู่นั้นแสงล่ารู้สึกเหมือนถูกถ่วงลงก้นน้ำแล้วทะลึ่งพรวดขึ้นมา เอาละ มึงกลับไปบ้าน อีกหนหนึ่ง ถ้าลูกไม่ลง มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้า ลุงตุ่นซัดกำปั้นกับฝ่ามือพระ แสงล่านั่งหน้าซีดเซียวอยู่มุมห้อง ลุงตุ่นเดินไปโมโหงุนงาน หมดหมด ความหวังกูพังหมด ไอ้ผีร้าย ผีนรกมาเกิดชัดๆ มันจะเกิดก็ให้มันเกิดสิ พ่ออีล่า หุบปากเถอะอีเฒ่า แกตะคอก นางลาหุบปาก เหมือนปิดสวิตช์ คว้าขี้โยมาดูดปูดปูดดับอารมณ์ หมดสิ้นแล้ว ไม่ว่าเงินหมื่นเงินพัน ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ ยิ่งคิดยิ่งโมโห ลุงตุ่นเตะกระซุงกระบุงโครมคราม แสงล่าหน้าซีดเลี่ยงเข้าประตู แต่พ่อตวาดเกรี้ยวกราดเลยชะงักกึกอยู่ตรงนั้น เพราะมึงนั่นแหละไม่รักดี กำปั้นเงื้องากลางเข้าหา นางลาถลาลุยแล่นคว้าหน้า อย่านะ พ่ออีล่า หลีกไป อีล่ามันท้องนะ หลีกไปอีเฒ่า กูจะเตะให้ตายคาตีนทั้งแม่ทั้งลูก ใจเย็นๆ พ่ออีล่า ใจเย็น นี่นะใจเย็น ลุงตุ่นหวนเท้าพลัน นางลากองอยู่ตรงนั้น แสงล่าตาเหลือกคลาน รีบกระถกเข้าประตู ท้องแสงล่าโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ละวันพ่อกับลูกแทบจะไม่มองหน้ากัน ถ้าพ่ออยู่ใต้ถุน เธอจะอยู่บนบ้าน พ่อขึ้นบ้าน เธอจะเลี่ยงเข้าห้อง บางทีพ่อก็หาเรื่องดุด่าทุบตีเธอ สาวน้อยมีแต่ความทุกข์ข้องหมองใจ อึดอัด กูอยู่บ่ม่วนแล้วอีซอน มึงจะไปไหน กูอยากตาย แสงล่ามองไปเลื่อนลอย หน้าที่เคยสวยดูเศร้าๆ ตาที่เคยหวานกลับซึมลง บัวซอนใจหาย มีดพร้าฟันสายน้ำบ่ขาดอีล่า พ่อมึงร้ายอาจจะร้ายเพียงต้นๆเท่านั้น ลูกมึงออกมาก็ใจอ่อนเอง ทนอยู่ไปเถอะ กรรมมึงมาอย่างนี้แล้ว ลูกหนอ แสงล่าสะอื้นในอก